ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อกี้เปิดคลิปไปเจอคลิปกระเมนคลิปหนึ่งนะครับที่ว่าเดินทำบุญทอดกฐินในในไทยใช่ไหม นั่นก็โอเคนะครับถือว่าทำบุญผมก็โอเคนะครับแต่แต่ผมไม่เห็นด้วยนะไม่เห็นด้วยที่ว่าคุณมาโบกธงชาติเขมรในแผ่นดินไทยนะครับ นั่นผมไม่เห็นด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับที่คุณตะคอกคนแก่ผลักอกคนแก่แสดงกิริยาก้าวร้าวใส่คนแก่นั่นผมไม่เห็นด้วยนะครับ โดยเฉพาะเสื้อขาวนะครับนี่มันประเทศไทย คุณแสดงกิริยาแบบนั้นแสดงกิริยาก้าวร้าวในประเทศไทยใส่คนไทยนั่นผมไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ว่าจะทำบงทำบุญคือไม่ว่าแต่มึงมาแสดงกิริยาแบบนี้ ผมไม่เห็นด้วยมึงก้าวร้าวแบบนี้มึงก้าวร้าวคนแก่นี่มึงตะกิดมาเดี๋ยวไปให้โอเคนะครับ คาใจจริงๆไม่ชอบ ไม่ชอบต่างด้าวต่างชาติมาทำกิริยาก้าวร้าวใส่คนไทยผมไม่ไม่ไม่ปลื้มนะครับผมบอกก่อน จิตใจกายใจได้หมดโอเคนะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นคนที่จะออกมาก้าวร้าวนะครับไม่ใช่นะนิสัยผมไม่เคยก้าวร้าวแต่พวกกับพวกต่างด้าวแบบนี้ไม่เคารพคนไทยนี้ผมไม่ชอบนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
คนไทยเดือดแล้วครับโอ้โหพี่ลายสักคนนี้บอก นะผมเห็นผมเห็นคลิปหนึ่งแล้วครับผมเขียนเขียนที่แล้วที่ นะชาวต่างด้าวเนี่ยนะเข้ามาทอดกฐินมาแห่กฐินในประเทศไทยแล้วก็มาผลักอกคนแก่นะมาขึ้นเสียงมาทะเลาะโวยวายกันเนี่ย ผมคิดละนะ เออผมไอ้เรื่องทำบุญทำอะไรเนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับ แต่ผมไม่เห็นด้วยกับมาชูธงเนี่ยผมไม่เห็นด้วย เออมาชูธงแล้วมาทะเลาะคนไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยนะ โอ้โห นี่คนไทยเริ่มไม่พอใจแล้วนะ แม่ เป็นประเด็นขึ้นมาจนได้นะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันเกิดกระแสของ คือจริงๆมันจะไม่มีอะไรหรอกครับถ้าเกิดว่าไอ้พรรคประชาชนพม่ามันไม่ไปจุดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานะเออ นะก็กลายเป็นประเด็นกันเลยก็เลยเป็นกลายแสดงกลายเป็นแบบเสียความรู้สึกไปเลย นะก็เลยมองประชาชนคนต่างด้าวกันเป็นในแง่ที่มันดีไม่ดีกันไปเลย จริงๆคนไทยคนพม่าคนกัมพูชานี่รักกันนะ เออ รักกันนะฮะมันไม่มีอะไรหรอกนะครับแต่ กระแสเกิดกระแสความดราม่ากันขึ้นเนี่ยก็เพราะไอ้พรรคนี่แหละ นะมันต้องการสร้างความแตกแยกไงเห็นไหมทีนี้ไปแตกแยกกันเลยเห็นไหม เออ นะฮะ นอกจากมันจะล้มล้างยังไม่พอนะไม่จะมาทำให้ประชาชนนะสองประเทศนี่แตกแยกกันอีกแตกคอกันอีก เออ โอ้โหดูสิฮะมันพูดอะไรให้มันคนไทยสามัคคีกันไม่เป็นนะเออ นะ เออ นะครับแล้วก็มันก็มีขบวนการไอ้พวกสามนิ้วพม่าเนี่ยแหละที่คอย นะยุยงปลุกปั่น เออ นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะอย่าไปหลงกลมันนะอันอันไหนที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็ค่อยๆพูดค่อยจากันอ่า นะ เออเขาเนี่ยเขาก็มาแห่ทอดกฐินวันเดียวเองใช่ไหม อืมวันเดียวเองก็อย่าไปอะไรกันถ้าเขา ก็ให้เจ้าหน้าที่เขาดูแล นะถ้าเขาขออนุญาตถูกกฎหมายก็ว่ากันไปถ้าไม่ได้รับถ้าไม่ได้รับความสะดวกไม่ได้รับอะไรก็โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจอะนะโทรไปแจ้งแล้วได้รับความเดือดร้อนอ๋อเขามาปิดถนนอะไรเงี้ย นะ โทรแจ้งตำรวจแค่นั้นแหละ นะครับอย่าไปปะทะปะเทอะอะไรกัน นะ อย่าไปเป็นเครื่องมือให้พวกนักการเมืองมันสนุกสนาน เออ นะครับพวกนักการเมืองนี่ชอบมากเห็นคนทะเลาะกันเห็นคนตีกันเนี่ยพวกนักการเมืองนี่ชอบมาก นะ เออ นะครับถามคนพม่าคนกัมพูชาเนี่ยน่ารักนะมาทอดกฐินเนี่ยน่ารักจะตายปะโถเอ้ย ใช่ไหมมาเต้นรำกันสนุกสนาน นะ เออมาทำบุญในวัดไทยด้วยเห็นไหมเออก็ทำนุทนุบำรุงศาสนา นะเอออันไหนที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะนะ อารมณ์อร่วยนะก็ ผ่อนผ่อนอะไรกันบ้างนะครับเขาไม่ได้มาแบบว่าเป็นนักเลงเป็นนักเลงเหมือนเหมือนที่ชุมนุมสวนรอเก้าเนี่ยโหไม่ไหวนะอันนี้ก็มาแต่งตัวสวยงามมาเต้นกันสนุกสนานแล้วเขาก็กลับแล้ววันเดียวเขาก็กลับแล้ว นะเขาไม่ได้มาอะไรมากมายส่วนไอ้ชูธงเนี่ยไอ้มินก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะเพราะ ถ้าเกิดเราไปทอดกฐินประเทศอื่นแล้วก็ชูธงประเทศไทย ไม่ได้มีอะไรเลยนะอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก นะครับเออชูธงเป็นเรื่องปกติธรรมดานะ เออไม่ได้มีอะไรหรอกนะ เออรักกันไว้รักกัน
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ